พร้อมแล้วทุกคนพร้อม
ผมไม่ได้แค่มันขึ้นเซิร์ฟเวอร์ทำเอาเลย
เน็ตหลุด
Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la.
ลงวันไหนเอามันลงวันไหนเอาเล่นมัน
Freaky, freaky, yeah.
Yo, yo, hey yo, bad girl, no swallow nothing. Word to the Dalai Lama, he know I'm a fashion killer. Word to John Galliano, he cupping that Valentino.
มันไม่กล้าลงวะ
กลัวกลัว
คนมึงก็เยอะกว่ากู
คนเยอะกว่าเขากลัวอะไร
โอ้ยมึงกลัวอะไรวะ ไอ้สัตว์
เดี๋ยวจัดอะ
เออมันดูพยายามเดี๋ยวมันดูพยายามเลยแล้วจริง
อ่า
เออมีใครได้ยินจากผมบ้าง
ได้ยินน้องได้ยิน
ได้ยินแล้วน้องมึงด่ามาดินะมึงด่ามาดิ
หยิบรถหยิบรถไว้
มึงด่ามาดิเบนขาดมึงด่ามาดิการด่ามาดิ
เออไอ้เหี้ยน่ะปล่อยแม่งเลยแต่ คนหลอนน่ะ
ไอ้บอกพี่มึงเอาแลมโบปิดตัวชุบด้วยนะฝั่งพี่มึงดีๆนะแลมโบอ่ะปิดตัวชุบดีๆด้วย
ไม่ไม่อูแง่นะไม่อูแง่นะไม่อูแง่นะ
เออไงอะไร
เขาเห็นกันหมดนะ
เขา
เห็นกันหมดนะไอ้ควย
รู้เรื่องมันไหนสัตว์
เออแม่งปิดยังไงอะพี่ไม่เอามีดปิดนะอย่าเอารถปิดเหี้ยเล่นอะไรมันก็ไม่
เมื่อวานด่าแล้วด่าอีกก็ยังสวนอะเอาง่ายๆเด้งอะเด้งอะเด้งอะเหมือนคนเด้งอะ
เออเปล่าไม่รู้
มันมันจะลงพี่ มันจะลงเอามันก่อนเลยเนี่ยพังแล้วไอ้ข้างหน้าเนี่ยมันจะลง
มามามา อ้าวมันแคสหรือเปล่า มันแคสหรือเปล่า
ลงดิเอ้ยมึงรออะไรเนี่ย
อ้าว
แคสปะแคสแคสปะ
แคสมันแคสรอแม่งเลยรอแม่งเลยรอแม่งเลย
หยิบรถนี้
แต่หยิบรถไว้แต่หยิบรถไว้แต่หยิบรถไว้หยิบรถไว้หยิบรถไว้นะหยิบรถไว้นะทุกคนอย่าเพิ่งไอ้นี่นะจ๊ะอย่าเพิ่งแตกตื่นนะไม่มีอะไรไม่มีอะไรถ้าเขาเก่าเขาลงแล้วเขาไม่ลงเขาไม่เก่าไง คนก็เยอะแต่กลัวฝีมือเปล่าวะใช่ปะมึงว่า
รออะไรพี่
แม่งกาบ
ตัวนี้แค่นะรอรอนะอย่าเหม่อนะตัวนี้แค่นะได้หนึ่งนะแน่
มึงล็อกรถทุกคนนะมึงล็อกรถทุกคนแล้วนะ
คนน้อยกว่าต้องมารอหรอไอ้หลอดเอ้ย
เนี่ยนะเงี้ยทำไมวะไอ้ติดเนี่ย
ทำไมวะคนก็เยอะกว่าไอ้หลอด
จะกลัวเฮียอะไร
โหแล้วยี่ไข่ถึกจัดเลยวะ
ถึกจริงพี่
เออแต่ก็ดีนะถ้ามันเป็น tier เดียวกันอะ ถ้าความถึกมันเท่ากันอะเพราะว่ามันก็ไปได้แต่กูไม่ได้ติดเรื่องความเร็วความถึกไงกูติดแค่เรื่องน้ำมันที่มันไม่หมดแค่นี้
อ๋อทำไม
ด่าฟรีชิวๆไอ้เหี้ยไม่ให้คิวฟรีไอ้ควาย
มันแหย่งกันเนี่ยไอ้มันมันแหย่งจังวะ
สิบคนเล่นซะ
ไม่คือ
มันดูแหย่งจังวะ
คนละระดับจัดไอ้เหี้ยแบบแบบว่าไอรอนไอรอนเจอเรเดียนอะไอ้เหี้ยไอ้พวกเหี้ย
เขาไม่เล่นหรอกตอนรอไม่ครบห้าสิบอ่ะเอ้ยมันลงมันลง
มามามา
มันน่าจะแคสคนละคนคนละคนคนละคน
คนละเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอนะไอ้ไอ้คัน
คนละคน
ไอ้นี่ไอ้นี่มันรอรับเพื่อนนะไอ้นี่มันรอรับเพื่อนนะไอ้นี่ไอ้นี่ได้กลิ่นนะไอ้นี่เหมือนได้กลิ่นนะไอ้นี่ไอ้นี่เหมือนได้กลิ่นนะไอ้นี่เหมือนได้กลิ่นนะไอ้นี่เหมือนได้กลิ่นนะ
เอ้ยอยากดูตาหน่อย
จมูกดีนะ
เห็นแดงๆอ่ะน้องให้ตาตาเห็นแดงๆอ่ะ
ไอ้นี่เหมือนว่ากลิ่นกลิ่นออกนะกลิ่นคาวออกนะไอ้นี่เหมือนว่ากลิ่นคาวมันจะออกนะ
จมูกดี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  ไอ้บอยไข่ไอ้บอยไข่มาชวนดิบอยไข่มาชวนดิบอยไข่มาชวนดิ ไอ้บอกมาชวนดิ
คนก็เยอะกว่ารถประมูลก็เยอะกว่าแต่ไม่เห็นชนะพวกกูเลยเนี่ย
ตัวเสี่ยวเลยเฮีย
ทุเรศเอ้ย
เขาใช้ฝีมือเล่นเขาใช้ฝีมือเล่นเขาใช้ฝีมือเล่น
ปัญญาอ่อนเลย
แก๊งอะไรครับหัวหน้าแก๊งโง่ลูกน้องเลยโง่ตาม
ใช่เหรอพี่
ซื้อรถมาทำพี่อะไรวะ
คันข้างหน้าคันข้างหน้านะมันเพื่อนรถเพื่อนไอ้สัสเนี่ยคันข้างหน้า
คันหน้าเนี่ยใครคันหน้าเออ
อันนี้กูพูดจริงๆนะแก๊งมึงแม่งคอซองเนี่ยเหี้ยรับกับควายเข้าเนี่ย
เขางอกหมดแล้วน่ะฟาร์มให้ฟาร์มใช้อย่างเดียว
อันนี้อันนี้ตรงรุ่นเลยปะเนี่ยอันนี้ตรงรุ่น
ไอ้พวกมึงไถนาให้พี่มึงวะ
หน้ากากหมาดูดิ
ก็หน้ากากหมาอีก
ไอหมาเอ้ย
ไอ้เหี้ยข้างหลังก็แก่แต่แต่งตัว
จะทำเฮียอะไรเบนมึงเฮียอะไรมันวันเดอร์ฟาร์มส่งของแก๊งไงเฮียเด็กเดินแก๊งไงเฮีย
ไอ้เหี้ยตัวไถนาเลยใส่ไถนาให้พี่มาได้ไอ้เหี้ยทุเรศ
โอ้โหโอ้โห
เฮียเก็บข้าวเก็บข้าวไปเอาเงินส่งแก๊งมาวันวันไหนเฮียเนี่ย
ไอ้เพื่อนมึงเข้าไหนวะ
ตื่นเช้ามาไถนาให้พี่มึงนะพี่มึงเอาไปเล่น
มึงโดนปัดเอ๋อนะไม่เข้าห้าดิมโดนปัดเอ๋อนะกูบอกก่อนนะตรงเนี้ยไม่เข้ามาห้าดิมโดนปัดเอ๋อนะ
กี่นาทีแล้ววะ
โอ้โหควายจัดควายชิบหาย
มึงโดนปัดเอ๋อนะไอ้สัตว์
ลูกพี่ตกลูกพี่ลูกพี่ไปเล่นโป๊กเกอร์หมดไอ้เหี้ย
ลูกพี่มึงอ่ะเช่าเงินมาแจกกูไอ้คุย
เออยังมาแจก
พี่แจ็คได้มากี่บาทนะพี่สี่สิบ M หรอ
สี่สิบ M น้องชิว
ไอ้เหี้ยแก๊ง
ชิว
ๆคุย เอ ที เอ็ม จัด
ฟังนะไอ้เหี้ยแก๊งเหี้ยนี่นะ เอ ที เอ็ม พี่ไอ้เหี้ยไม่ว่าอยู่ที่ไหนอะขยะไอ้ควายกระจอก
ไอ้หลอดเอ้ย
ตกเงินชิวๆไอ้เก็บ
ที่ไหนที่ไหนก็แพ้ อ่อนควาย
เสียเลย
ไม่พอจบพอจบอันนี้ไปเขาเอาเอามึงออกแล้วไอ้เหี้ยเขาเฉดหัวมึงทิ้งอ่ะไอ้เสี่ยว
อะไรมึงไอ้หน้ากากหมาไอ้สัตว์
เจ็บกี่โมงมึงกล้าหามนะนะเจ็บกี่โมงไม่เกี่ยว
แบบอย่าตีผมได้ไหมครับ เอาเงินผมไปครับ
มันชิดนะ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 อย่าเหม่อนะมันชิดนะ
เจ้านะเจ้านะ
มันรอเพื่อนมันมาปุ๊บตัวนั้นอ่ะแล้วกลิ่นก็ดีปุ๊บแล้วก็เอาเลยเจอว่า
เอาเลยกินเออกินกิน
ตอนนี้หน้าหน้าสะพานแล้ว
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว มาเดี๋ยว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 ลงมาเดี๋ยวลงมาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวลงนี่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 
มาอย่าเมอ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 
เร็วเร็วเร็วเฮ้ยเฮ้ยอย่าเหม่อเฮ้ย เร็ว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  มุมเดียวกันมุมเดียวกัน
มา รถขาวเล่นตัวรถขาวรถ
เล่นตัวรถขาว
ตบมาตบมา
กันน้อง
ไว้
เฮ้ยไอ้โง่ตาย
มันเยอะมาซ้ายหน่อยมาซ้ายหน่อยมาซ้ายหน่อย หัวอะไรสัตว์
ทำเหี้ยอะไรสัตว์ทำเหี้ยอะไรตาย
อุ้มไปดิอุ้มไปดิ
กูตายเพื่อนกูตายแต่มันตายด้วยช่วยเพื่อนหน่อยเว้ย
Swear that to all of y'all my type. All you girls in here, if you're feeling thirsty, come on, take a sip, 'cause you know what I'm serving. Ooh. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah.
หมดแล้ว
Swalla la la. Drink. Swalla la la.
ตา เอาให้หมดดิน้อง
Swalla la la. Drink. Swalla la la. Swalla la la. Freaky, freaky, yeah. My freaky, freaky, yeah.
เฮ้ยเพื่อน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 หลังโดนเพื่อนหลังโดนเห็นปะเห็นปะไปเอาดิไปเอาดิเอาดิไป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 ดิ
หนีไปไหนปัดมึงหนีไปไหน
หนีไปไหนหรอ
ไอ้เหี้ยกระจอกจับไอ้เหี้ยไม่เห็นจะเก่งเลย
โดนกูอีกแล้วโดนกูอีกแล้ว เฮ้ยเล็ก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 อยู่ไหนวะเล็กอยู่ไหนวะเล็ก
หนีดิหนีดิ
หนีเด้เหี้ยเสี่ยวหนีเด้ควายเหี้ยแก๊งกากไอเด็กเหี้ย
ควาย
มาดิมาดิมาดิบอกเพื่อนอุ้มศพเลยบอกเพื่อนอุ้มศพดิ เฮ้ยเฮ้ยมึงบ้าอะไรเนี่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 ยเฮ้ย อุ้มศพดิบอกเพื่อนอุ้มศพดิ
ลงหน่อยเล็กเล็กเล็ก
ไม่เป็นไรอ่ะเฮ้ย
ยืนขวางไว้มันก็ชนไม่ได้แล้วยืนขวางไว้มันก็ชนไม่ได้แล้ว
ชนดิมึงชนกูดิมึงชนกูดิ
มึงชนกูดิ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 
ตายเลยมึงชนกูดิ ชนให้กูตายเลย
เอาศพเต็มมือเดี๋ยวศพเต็มมือเดี๋ยวศพเต็มมือไว้ศพเต็มมือไว้หยิบศพเต็มมือเลยหยิบศพเต็มมือเลย
เฮ้ยปอบกันถือศพหน่อย
ถือศพดิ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  ถือศพดิมานี่ดิมานี่ดิมานี่ดิถือศพดิเรียกเพื่อนดิ เรียกเพื่อนถือศพเร็วเรียกเพื่อนมาถือศพเร็วตะโกนไปหน่อยเรียกเพื่อนถือศพเร็ว
ถือศพบอกเพื่อน
มาถือศพเร็วมาถือศพเร็วมาถือศพเร็ว
ไอ้เหี้ยกระจายสัตว์
คนนึงเอาดิ
John Galliano, he cupping that Valentino. Ain't no telling me no. I'm that bitch and he know.
มาเร็ว
ไม่ผวาเลยเหรอวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยปอนเดปอนไอดีมันมาน้อง เฮ้ยพอแล้วอย่าเพิ่งป้อนขึ้นรถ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 ไปเอาศพขึ้นรถดิอย่าเพิ่งป้อนขึ้นรถดิ
ไปไล่ชนเฟิร์ม
เฮ้ยรถมึงมี
ไปไล่ชนเฟิร์มมาหน่อยดิ
อาแปดอยู่ไหน
เฟิร์มเฟิร์มมันขับอยู่รอบนอกนะเห็นปะ
เดี๋ยวพายพาวขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวพายพาวขึ้นมาเดี๋ยวพายพาวขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวพายพาว ขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวพายพาว